กล่าวโดยสรุป หลักอนัตตา ช่วยให้เกิดความกระจ่างแจ้ง ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันและมีความสัมพันธ์สอดคล้องกับหลักการต่อไปนี้ คือ ข้อก ปฏิเสธทั้งสัสตวาทะ ลัทธิที่ถือว่าเที่ยง และอุจเฉทวาทะ ลัทธิที่ถือว่าขาดศูนย์ ข้อข ปฏิเสธอิศวรนิรมิตวาทะ ลัทธิที่ถือว่ามีเทพสูงสุดผู้สร้างสรรค์บันดาลโลก กำหนดโชคชะตาชีวิตของมนุษย์ ข้อคอ เป็นเครื่องสนับสนุนหลักกรรมตามความหมายของพุทธธรรม พร้อมกันนั้นก็ปฏิเสธอกิริยวาทะ ลัทธิที่ถือว่าการกระทำไม่มีผล ธรรมไม่เป็นอันธรรม ปฏิเสธปุพเพกตวาทะ ลัทธิกรรมเก่า เช่นลัทธินิครน ปฏิเสธลัทธิกรรมแบบมีอาตมัน หรือลัทธิกรรมแบบมีวรรณะเช่นลัทธิฮินดู ปฏิเสธอเหตุวาทะ ลัทธิเสี่ยงโชคที่ถือว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างเลื่อนลอยสุดแต่ความบังเอิญ ไม่มีเหตุปัจจัย และปฏิเสธนัตถิกวาทะ ลัทธิที่ถือว่าไม่มีอะไรเลย ข้องอ แสดงลักษณะแห่งบรมธรรมหรือธรรมสูงสุด คือจุดหมายสุดท้ายของพระพุทธศาสนา ซึ่งต่างจากจุดหมายของลัทธิศาสนาจำพวกอาตมวาทะ คือลัทธิที่ถือว่ามีอาตมันหรืออัตตา เช่นศาสนาฮินดูเป็นต้น ลักษณะทั้งสาม คืออนิจจังทุกขังและอนัตตา ที่ได้บรรยายมานี้ เป็นภาวะที่สัมพันธ์เนื่องอยู่ด้วยกัน เป็นอาการสามด้านหรือสามอย่างของเรื่องเดียวกัน เป็นเหตุเป็นผลของกันและกัน ดังพุทธพจน์ที่ตรัสบ่อยๆว่า ยะทะนิจจังตังทุกขัง ยังทุกขังตถนัตตา สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา และมักมีข้อความที่ตรัสต่อไปอีกด้วยว่า สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นพึงเห็นด้วยสัมมาปัญญาตามที่มันเป็นว่า นั่นไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เราเป็นนั่น นั่นไม่เป็นตัวตนของเรา หรือที่ตรัสในรูปคำถามคำตอบในที่หลายแห่งว่า รูป รวมทั้งเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง เมื่อได้รับคำกราบทูลตอบว่าไม่เที่ยง ก็ตรัสต่อไปว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เมื่อได้รับคำกราบทูลตอบว่าเป็นทุกข์ ก็ตรัสต่อไปว่า ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์ มีความปรวนแปรไปได้เป็นธรรมดา ควรหรือที่จะมองเห็นสิ่งนั้นว่านั่นของเรา เราเป็นนั่น นั่นเป็นตัวตนของเรา ความเนื่องอยู่ด้วยกัน ความสัมพันธ์สืบต่อกัน ความเป็นต่างด้านของเรื่องเดียวกัน และความเป็นเหตุเป็นผลแก่กันของลักษณะทั้งสามนี้ อาจกล่าวให้สั้นที่สุดได้ว่า สิ่งทั้งหลายเกิดจากองค์ประกอบต่างๆประมวลกันเข้า องค์ประกอบเหล่านั้นสัมพันธ์กันโดยอาการที่ต่างก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วดับสลาย เป็นปัจจัยส่งต่อสืบทอดกันผันแปรเรื่อยไป รวมเรียกว่า เป็นกระบวนธรรมที่เป็นไปตามเหตุปัจจัย ในสภาพนี้ สภาพที่หนึ่ง ภาวะที่องค์ประกอบทั้งหลายเกิดสลายเกิดสลาย องค์ประกอบทุกอย่างหรือกระบวนธรรมทั้งหมด ไม่คงที่ เท่ากับอนิจจตา สภาพที่สอง ภาวะที่องค์ประกอบทั้งหลายหรือกระบวนธรรมทั้งหมด ถูกบีบคั้นด้วยการเกิดสลายเกิดสลาย ต้องผันแปรไป ทนอยู่ในสภาพเดิมมิได้ ไม่คงตัว เท่ากับทุกขตา สภาพที่สาม ภาวะที่เกิดจากองค์ประกอบทั้งหลายประมวลกันขึ้น ไม่มีตัวแกนถาวรที่จะบงการ ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่เป็นตัว เท่ากับอนัตตา ถ้ามองดูลักษณะทั้งสามอย่างนี้พร้อมไปด้วยกัน ก็จะมองเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่สมมติเรียกเป็นตัวตนอันหนึ่งอันหนึ่งนั้น เป็นที่รวมขององค์ประกอบต่างๆมากมาย ที่มาแออัดยัดเยียดกันอยู่ และองค์ประกอบเหล่านั้นทุกอย่าง ล้วนกำลังเกิดดับแตกสลายไม่คงที่ และต่างก็จะแยกพรากกระจัดกระจายกันออกไป เต็มไปด้วยความบีบคั้นกดดันขัดแย้งกัน อันทำให้ผันแปรสภาพไปไม่คงตัว ต้องอาศัยความสัมพันธ์ตามเหตุปัจจัย เป็นเครื่องควบคุมความเป็นไปให้คงรูปเป็นกระแส เป็นกระบวนธรรมอันหนึ่งอยู่ ไม่เป็นตัวใดๆ ล้วนเป็นไปตามเหตุปัจจัย ไม่เป็นไปตามความปรารถนาของใคร อย่างไรก็ตาม แม้ว่าอันใดไม่เที่ยงอันนั้นย่อมเป็นทุกข์ อันใดเป็นทุกข์อันนั้นย่อมเป็นอนัตตาก็จริง แต่อันใดเป็นอนัตตา อันนั้นไม่จำเป็นต้องไม่เที่ยง ไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์เสมอไป กล่าวคือ สังขารหรือสังคตธรรมทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารหรือสังคตธรรมทั้งปวงนั้นย่อมเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา แต่ธรรมทั้งปวง คือทั้งสังคตธรรมและอสังคตธรรม หรือทั้งสังขารและวิสังขาร แม้จะเป็นอนัตตา แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไม่เที่ยงและเป็นทุกข์เสมอไป คือส่วนที่เที่ยงและไม่เป็นทุกข์ก็มี หมายความว่า อสังขตธรรมหรือวิสังขารคือนิพพาน แม้จะเป็นอนัตตา แต่ก็พ้นจากความไม่เที่ยง และพ้นจากความเป็นทุกข์ โดยนัยยะนี้ คำอธิบายเกี่ยวกับลักษณะทั้งสามเท่าที่แสดงมาในตอนนี้ ซึ่งมีความหมายเนื่องเป็นอันเดียวกัน เป็นต่างด้านของเรื่องเดียวกัน จึงมุ่งสำหรับสังขารหรือสังขตธรรมตามความที่กล่าวนำหน้าไว้ ส่วนความเป็นอนัตตาของวิสังขารหรืออสังขตธรรม พึงเข้าใจตามนัยยะที่ได้อธิบายก่อนแล้วข้างต้น